อาจุมาสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะเขาจะมาทำเมนูที่กำลังดังมากๆอะไรพี่
อะไร อย่านะ
ฮะ
นี่เป็นจิโก้เว้ย
ที่ดังมากๆใน TikTok นะคะคนแชร์กันเยอะมากเป็นเมนูที่บอกเลยนะคะว่า
ไข่จุ๊บ แค่นั้น แต่เขาบอกนะว่าร้านที่เขาทำอ่ะมันสกปรกแล้วกินไม่ดีด้วยเอาหลอดพลาสติกไปจุ่มน้ำร้อนๆได้ไงอ่ะ
ไข่มันออกมาจากตูดไก่อ่ะมันก็จะเปิดขี้
ไข่มันมาจากตูดไก่ก็เหี้ยละมาจากไก่
ใช่ซึ่งมันจะติดขี้มานะคะเราก็ไม่รู้ว่าเขาล้างหรือเปล่า
มันออกมาจาก ไก่แล้วมันเป็นขี้ได้ไง
ว่ามันติดมาได้ไงวะ
ก็ตอนมันขี้ ไงพี่ตอนมันคลอดมันก็คลอดตรงนั้นแหละ
ไปเปอะ
เอามันขี้รูเดียวกันหมดเลยเหรอมันขี้ทั้งคลอด
อ๋อเหรอ ไม่อ๋อคือมันติดกันใช่ไหมแต่รูมันใกล้มันเหมือนคนอะตูดกับ มันต่อกันเหมือนเขาขี้ปุ๊บขี้มันย้อยไปโดนรู มันก็เลยพุ่งออกมามีขี้จากปาก
ถ้าเราจะกินเมนูนี้จะต้องดูความสะอาดให้ดีมากๆเลยวันนี้เขาก็เลยตัดสินใจค่ะว่าเขาจะมาลองทำเองต้องเอาความปลอดภัยที่สุดค่ะ ทาชิทำอะไรอ่ะ ขายก็กินโซนอ่ะแกเล่นเยอะอ่ะ
อย่า
ไปแล้ว
ฉันคือบรมอาจารย์ยิปมัน
มา
จะหมายจิ้มตูดพวกมึงให้หมดเลย
เฮ้ย
พัดตอนเนี้ยสิ่งที่เราต้องไปเก็บคืออันนู้น
เฮ้ย อะไรเนี่ยนี่ไอ้ขี้ก็มันเล่นอย่างนี้ฮะไอ้ขี้
เดี๋ยวป้าไปหลบเลยเดี๋ยวป้ามานี่มา มานี่มามานี่มา อุ้ย เดี๋ยวป้ามานี่มาเดี๋ยวป้า เดี๋ยวป้า โอ้ โดนแกล้งหูลู่เลยทุกคนเดี๋ยวป้าจะหูลู่
ไปไหน
หูลู่เห็นนะหูลู่แปลว่ากลัว เขาก็ไปดูมาแค่รูปก็ยังไม่เคยกินนะคะแล้วก็แอบกลัวไม่กล้ากินไม่รู้ว่ามันรสชาติยังไงนะคะวันนี้จะมาลองอุปกรณ์ของเรานะคะที่ต้องใช้ก็มีหมูสับสะอาดไส้กรอกสะอาดไข่ไก่เอสเพียวกินดิบได้ลูกละประมาณ9 บาทซีอิ๊วพริกไทย แล้วก็รสดีค่ะจริงๆเมนูนี้นะคะไม่รู้มันเกิดมาได้ไงเขาก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆนะคะมีน้องคนนึงมาคอมเมนต์ใต้คลิปเขาว่าพี่เมนูเนี้ยกำลังฮิตมากๆเลยซึ่งเขาก็ไปดูมานะคะปรากฏว่าข่าวออกเต็มเลยเขาบอกว่าต้องดูที่มาของแหล่งไข่ให้ดีนะคะว่าไข่อะสะอาดหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะมีเชื้อ อะไรนะซาโมเนล่าใช่ไหม
สมอยเป็นลา มีมันในไข่กู
ถ้าไข่ปกติมันกินดิบไม่ได้นะคะมันอาจจะอันตรายซึ่งเราได้เลือกไข่ SPL มาแล้วกินดิบได้ค่ะ
เขากินปะ
ไม่
โอเคเดี๋ยวมันก็มากินทุกคนเอาไปล้างก่อนนะคะ เขาไปรู้มาว่าการจะล้างไข่นะคะห้ามล้างในน้ำเย็นหรือน้ำก๊อกถ้าไปล้างในน้ำเย็นนะคะจะทำให้เชื้อโรคที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเข้าไปในเปลือกไข่ได้ดังนั้นนะคะเราจะล้างไข่ด้วยน้ำอุ่นค่ะแล้วก็ผสมน้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ผสมนิดนึง น้ำร้อนมากเลย ไข่สุกไปเนี่ยเพื่อจะกินไข่ต้องทำขนาดนี้เลยอะ
นั่นเองปกติแล้วก็ล้างน้ำกันธรรมดานะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคนที่มาทำความสะอาดไข่อะ
ฉันทำความสะอาดไข่ทุกวัน
ล้างอีกรอบนึงนะคะ เพื่อความสะอาดขั้นสุด แล้วเราก็จะมาทำตัวหมูสับกับไส้กรอกกันค่ะ แกะไม่ออกนี่ มาแล้วนี่นะคะไส้กรอกของเรา เหมือนจะช่วยอะต่อมานะคะเราจะเอาไส้กรอกกับหมูสับเนี่ยไปผัดค่ะ ทำไมมันกระเด็นเยอะจังเลยไปขโมยนี่พี่มีให้
หมู
หมูไหม
ไม่
นี่รถไฟเร็ว ทุกคนเหมือนกระทะมันจะมี รอยไหม้เต็มเลยอะ เห็นเยอะๆอย่างเงี้ยรู้ป่าวว่าใช้ไส้กรอก2 ชิ้น กับหมูแบบชิ้นหนึ่ง
ใช้ไฟอ่อนนะไข่ร้อน เก็บด้วยเดี๋ยวเหยียบ ไปเก็บก่อนเดี๋ยวเหยียบ
เดี๋ยวค่อยเก็บมันร้อนอยู่
ไม่ได้เดี๋ยวเหยียบ
เดี๋ยวค่อยเก็บอย่าไปเหยียบมันดิ
ไม่ได้ เฮ้ยอย่าเผลอเหยียบ นี่ด้วยตรงนี้เลอะด้วยนี่นี่นี่เฮ้ยนี่โอเช็ดอันนี้อะไรเนี่ยมึง ไม่ตรงสักอันเลยกูเลย เห็นไหมบอกแล้วว่าเผลอเหยียบ
ทุกคนตอนนี้นะคะหมูกับไส้กรอกของเราเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาเราจะมาทำตัวไข่กันค่ะ ที่เขาทำเนี่ยมันจะต้องตอกไข่หัวท้ายต้องต่อให้ไข่ขาวเนี่ยทะลุลงไปข้างล่างค่ะ
ทำเป็นปะเนี่ย
ขอลองทำลูกนึงก่อน
แล้วเปลือกไม่ลงหมดแล้วอย่างนั้นนะ
แล้วก็คว่ำลงไปนี้
มันเอาไข่ขาวเทออกมาก่อน ทำเป็นปะเนี่ย
เป็นเอาใหม่เอาใหม่ ตอกแรงกว่าเดิม ลงไป ไม่มันไม่ลง ออกมาแล้วทุกคนแล้วก็วางไข่ลงไปนะคะแล้วก็ตอกข้างบนนี้
ข้างในเนี่ยมีแต่เปลือกไข่หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยทุกคนตอนนี้คือไข่เปลือกไข่มันติดกับไข่ขาวไปแล้วอะเนี่ยเฮ้ย ว้าย น้ำมันกระเด็นแกลองดึงดิ เฮ้ยระวังนะ มา นี่เลยทุกคนอย่างนี้เลยมาไส้กรอกลงไปข้างๆนะคะอย่างนี้อย่างนี้ ไม่เหมือนไหม
บอกไปฉันจะทำของฉันเอง
มีคนขิงอ่ะทุกคน
มันบ้าอะไรไม่เหมือนไข่จุ๊บสักอย่าง แน่
โห ใหญ่ขนาดนั้นไข่แดงไม่หลุดออกมาเหรอ
หยอดไข่ขาวไว้ก่อน ลงไปดิร้อน
แล้วก็สาดไข่แดงลงไปนะคะ
ร้อน แกลืมเนย
ฮะ
แกลืมใส่เนย
ใส่เนยกับน้ำมันด้วยนะ
ต้องใส่เนยลงไปในนี้
เอาเหรอ ใส่เนยไปในรูเหรอ
ใช่
เฮ้ยแปลกมากโอ้ยไข่แดงแตกอ่ะทำไม ทำไม่เป็นนี่ เช็ค
นี่นะฮะไข่จุ๊บ
ไม่ได้พี่ไข่แดงมันต้องไม่แตก ทุกคนตอนนี้นะคะเราเหลือไข่ฟองสุดท้ายที่เป็นโอกาสรอดของเราเพียงอันเดียวเท่านั้นค่ะเราจะมาลองทำมันอีกรอบเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันเป็นประมาณไหนเราต้องมาร่วมมือกันเว้ยแล้วมันสำเร็จ
แค่จะหลอกให้ฉันเป็นคนตอกตอนอยู่ในกระทะร้อนๆนะสิ ฉันไม่เอาด้วยหรอก
ไม่รู้อะไรวะเนี่ยมันยากจัง
ตรงกลางนี่แล้วไปขอบทำไมอ่ะ แล้วก็เอามือดึงเอา มาเอา ไปทำเอง ไปทำเอง
ก็อยากทำอ่ะนะพอแล้ว
เดี๋ยวกันดิ วางเลยวางเลย อดทนอดทนเฮ้ยวางไว้วางไว้วางดิวางดีๆวางดีๆวางดีๆ
ยังไงพี่มันร้อนอ่ะ
พัน เฟล
ไม่เฟล
จุ่มเลย ให้มันตั้งด้วย
เฮ้ยได้ตอกข้างบนฮะ ใส่เนยลงไปเลย ว้าว
เออ
ทุกคนสำเร็จแล้ว วางดีลูก วางสิลูก ว้าว
แม็กกี้
เฮ้ยเยอะมากเดี๋ยวไม่สวย
พริกไทย มาตีกูทำไม
แกใส่เยอะ
มึงใส่เองเหรอ
ที่เขาดราม่ากันอะเพราะว่าเขาใช้หลอดพลาสติกนะคะจุ่มเข้าไปในไข่ที่กำลังร้อนอยู่เว้ยซึ่งมันไม่ดี
ใช่คือข้างในอ่ะมันเป็นข้างในมันเป็นเนยอะไรพวกเนยกับน้ำมันที่ใส่อ่ะซึ่งมันโดนพลาสติกปุ๊บมันจะทำให้แบบพลาสติกอ่ะละลายได้ซึ่งอันตรายมากเป็นมะเร็งได้เลยนะ
ใช่ เขาจะรอจนกว่ามันจะเย็นค่ะ safe สุดก็รอไปเลยประมาณ1 ชั่วโมงถ้าใครอยากกินเลยนะคะต้องเก็บออกมากิน
อืม
เฮ้ยมันติดอะมันไม่ลำบากหรออย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่าบีบดิ คืออันเนี้ยที่ไข่มันไม่สุกเลยเพราะว่าแกไม่เอาเนยกับน้ำมันใส่เข้าไปไง
เนย อันนี้ของอาชีนะคะก็คือไข่แดงมันออกมาแล้วมันสุกแล้วแหละ
ไงวะ
ไข่แดงข้างในแกไม่มีแล้ว
เอาไข่แดงกูหายก็เหมือนไข่กระทะเลยครับทุกคน เนี่ย feeling ไข่กระทะดีๆอันนึง หอมเนยน้ำมันมาก
เนยคือมันอร่อยมากเลยอ่ะ
ก็เราเหมือนกินไข่กระทะแหละ
แต่ถ้าเขามีลูกเล่นในการก่อนทำนะคะถ้าเรามาลองดูดอยากรู้ว่ามันจะเป็น feeling ยังไง
อีก1 ชั่วโมง
เจอกันค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะผ่านมา1 ชั่วโมงแล้ว
พริกไทยเป็นก้อนแล้วเนี่ยดูดิ
แย่
ทำไม
กินแต่เนยอ่ะ
น้ำมันปะเนี่ย คนยังต้องคนก่อน
มันปากมาก คนเหรอ
ใช่แกไม่ได้คนไข่แดงให้มันแตก
เอาใหม่เอาใหม่ คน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 
อร่อย ใช้ได้นะใช้ได้นะ อะไรวะ
มันมากเลยอะทุกคนสงสัยเราใส่เนยเยอะไปหน่อย
มันก็อร่อยนะตอนนี้เราได้ดูดไข่แดงเน้นๆถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบว่าชอบกินไข่แดงแบบดิบๆสดๆอ่ะมันจะฟินมากแต่รู้สึกว่ามันมีความเนยและน้ำมันผสมอยู่เยอะมากไม่ healthy โคตรๆเลยไม่ค่อยได้ประโยชน์มีแต่โทษมากกว่า
เทให้ดูนะคะทุกคนข้างในเป็นเงี้ย เห็นไหมเนยเยอะมากไม่ไข่แดงน้อยจังอ๋อไข่แดงสุกอยู่ข้างในเต็มเลย
ฉันดูด อ๋อก็ว่ามันฉันดูดข้างในได้เมื่อกี้ กินปกติง่ายกว่า เนี่ย
อันนี้มันดูลำบากนะคะทุกคนแล้วก็ทำยากด้วยนะคะเขาเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงบอกว่าต้องทำไข่ให้สะอาดจริงๆแล้วก็ไม่ต้องเป็นไข่ที่กินดิบได้นะคะเพราะว่าตอนทำมีสิทธิ์ที่เปลือกไข่เข้าไปในรูแล้วก็ไข่ทั้งใบต้องติดกับอาหารไปเลยนะคะซึ่งคิดดูดิถ้าไข่มันมีขี้เสี่ยงที่จะท้องเสียแล้วก็มีเชื้อแบคทีเรียนะคะต้องรู้แหล่งที่มาของไข่และการทำความสะอาดให้ดีซึ่งมันยากมากเลยทุกคนที่เราจะไปรู้ตรงนั้นอะถ้าเราไม่ได้ทำเองอะ
ใช่ ก็เข้าใจแหละที่ร้านเขามาทำมันก็เหมือนกับครีเอทีฟเบาๆเนาะคือกิมมิคของเขาเนาะเพื่อเพิ่มมูลค่าให้สินค้าเขา
ใช่มีจุดขาย ถ้าใครเนี่ยจะกินเมนูเนี้ยก็ต้องดูให้ดีแบบดูให้ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันเสี่ยงอันตรายง่าย
ใช่ ไข่ต้องเป็นไข่เกรดดีพรีเมียมล้างทำความสะอาดแล้วหรือยัง
กินดิบได้ด้วย
อย่าให้มันร้อนถ้าเกิดจะใช้หลอดกินอ่ะอย่าให้มันร้อนทิ้งไว้เลยเป็นชั่วโมงชื่อมาก
ใช่แต่สำหรับเขาเราชอบกินไข่ร้อนๆมากกว่าดังนั้นทำไข่กระทะเยิ้มๆกินดีกว่าค่ะทุกคน
จริงนะถ้าเกิดอยากกินนี้จริงๆอ่ะตอนทำอ่ะเอาไข่ขาวทอดแยกไข่แดงไปใส่ถ้วยอะไรไว้สักอันหนึ่งแล้วก็ตอนทอดเอาเนยกับน้ำมันมาใส่ในไข่แดงชามนั้นนะเหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ
เข้าใจไหม
ก็พอเข้าใจตั้งแต่งงๆหน่อยเนาะ ก็ถ้าใครอยากให้เขาเนี่ยมาทำเมนูอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมาด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
วางเลยวางเลย อดทนต้องอดทนเฮ้ยวางไว้วางไว้วางดิวางดีๆวางดีๆวางดีๆ
ทำยังไงพี่มันร้อนอ่ะ
ปัง